ความคิดถึงจากเขาส่งถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจให้วางลงเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ หรือว่าใส่ใจอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะอ่ะ เรามาดูกันค่ะ ขอเช็คพลังงานหลักประจำตัวของคุณก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ขึ้นมาเป็นสิบถ้วยนะคะ แล้วก็หกดาบนะคะ อืม ตามด้วยไพ่ห้าถ้วยนะ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ พลังงานของคนธาตุลมค่ะ ดูแล้วตอนนี้ตัวของคุณเองอะไม่ค่อยมีความสุขเลยนะ รู้สึกพลังงานชีวิตอะโดดเดี่ยวนะคะ รู้สึกพลังงานชีวิตอะค่ะ อยู่ในจุดที่บางครั้งเนี่ยนะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตัวเองนะคะ จะสามารถนะคะ เยียวยาหัวใจตัวเองอะได้ไหมนะคะ บางคนเนี่ยนะรู้สึกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาในความสัมพันธ์น่ะ คุณก็พยายามมากๆในความสัมพันธ์ พยายามเติมเต็มนะคะ พยายามให้ทุกๆอย่างมันออกมาดีที่สุด แต่ทำไมนะคะ มันถึงกลายเป็นความเสียใจนะ ทำไมนะคะถึงกลายเป็นความอึดอัด ทำไมถึงกลายเป็นความเจ็บปวด บางคนนะคะ คิดอยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ด้วยซ้ำ แต่ยังไปไม่ได้นะคะ อยากเดินออกแต่ยังเดินออกไปไม่ได้ เพราะคุณหวังกับเขาเอาไว้เยอะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในฝั่งของเขานะ มาดูซิว่าพลังงานของเขานะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เด็กถือเหรียญนะคะ เดทนะ หนึ่งถ้วยนะคะ อ่ะ จากพลังงานของเขานะคะ เป็นพลังงานของคนที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ แล้วก็คนธาตุดินเนาะ คนธาตุน้ำนะคะ พลังงานของเขาเองอะค่ะ อันที่จริงแล้วนาบีก็มองว่าเขาเองดูเป็นคนที่ไม่ค่อยสนอกสนใจนะคะ กับเรื่องราวของความรักเท่าไหร่ เหมือนเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องเรียนนะคะ มากกว่าเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ดูแล้วพลังงานของเขาเองในช่วงเนี้ยค่ะ ดูเหมือนกับเขาเองก็มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ อาจจะเป็นงานใหม่สังคมใหม่นะคะ การย้ายที่อยู่ที่อาศัยใหม่ๆก็เป็นได้ เพราะว่านะคะมันมีความสุขเกิดขึ้นในฝั่งของเขานะ พลังงานช่วงนี้น่ะมันเหมือนกับว่าเขาอาจจะเพิ่งเรียนจบนะคะแล้วก็ มีงานใหม่ก็คือมีงานทำนะคะเป็นการเริ่มต้นเส้นทางการงานก็ได้ หรือบางคนทำงานแล้วนะคะมีการเปลี่ยนงานและอย่างที่บีบอกไปเนาะว่าดูมีบางอย่างใหม่ๆเข้ามานะคะอันนี้คือพลังงานในฝั่งของเขา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดถึงที่เขาส่งถึงคุณนะเอามาดูกันนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ขอเช็คสถานการณ์ในความสัมพันธ์ก่อนละกันเนาะอ่ะมาดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์สักสามใบนะคะ ใบแรกนะขึ้นมาเป็นสี่ถ้วยนะคะสถานการณ์ในความสัมพันธ์นะ ใบที่สองนะคะเป็น The Fool นะคะใบที่สามนะคะเป็นเด็กถือไม้อ่ะสถานการณ์ในความสัมพันธ์ช่วงนี้ค่อนข้างห่างกันนะ ห่างๆนิ่งๆนะคะเฉยๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่มีสถานะด้วยระหว่างคุณและก็เขานะคะความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีสถานะหรือถ้าหากว่ามีสถานะไปแล้วระยะนี้ก็เป็นระยะของความไกลกัน อาจจะไกลกันแบบต่างประเทศเลยนะคะหรือว่าบางคนอาจจะไกลกันแบบต่างจังหวัดอะไรแบบนี้เนาะแต่ก็อยู่ไกลกันมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยความสัมพันธ์หน้าไพ่วันนี้นะคะก็คือยังไม่มีสถานะหรือต่อให้มีสถานะแล้วแต่ก็ยังคงทำตัวอิสระหรือว่าทำตัวโสดนะทุกอย่างยังอยู่นะคะไม่ได้มีการหยุดนิ่งเรื่องของการพูดกันคุยค่ะยังคงมีการติดต่อกันอยู่บ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนอ่ะพี่ไพ่บอกแบบนี้ แล้วนะคะมาตอบคำถามกันนะคะว่าความคิดถึงที่เขาส่งถึงคุณนะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะใบแรกของความคิดถึงนะ เอ่อ The Lover นะคะบีจะพูดว่าสองถ้วยนะแต่ว่าเป็น The Lover ออกมานะ เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณนะคะคือความรักของเขานะคุณนะคะคือคนที่เขาเองนะปรารถนานะคะที่จะจับมือนะคะแล้วก็เดินร่วมเส้นทางความรักด้วยกันนะคะถึงแม้ว่าบางครั้งนะตัวของเราสองคนน่ะจะไกลกันก็ตามนะคะแต่เขาน่ะรู้สึกเลยว่าสิ่งต่างๆระหว่างเราเขาหวังแล้วก็ปรารถนาให้มันกลายเป็นจริงนะคะเขาหวังแล้วปรารถนาให้เราสองคนได้มีอนาคตในวันข้างหน้าด้วยกันเห็นไหม พลังงานของอนาคตในวันข้างหน้านะคะพลังงานของการอยากจะเดินทางมาพบมาเจอกันคือบีไม่รู้ว่าคุณอยู่ไกลกันไหมนะแต่ว่าหน้าไพ่คือความไกลกันนะคะเขาอยากจะบอกว่าเขากำลังคิดถึงคุณแล้วกำลังมองหาโอกาสที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันกับคุณนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังมาไม่ได้ก็ตาม นะ ถึงแม้ว่าเราสองคนอาจจะมีปัญหากัน เราสองคนอาจจะไม่เข้าใจกันนะคะ แต่เขาก็อยากจะบอกว่าคุณคือคนเดียวในใจค่ะ คุณนะคะ คือคนที่เขาเองจะจริงจังแล้วก็ชัดเจนด้วยนะ คุณนะคะ คือคนที่เขาเองนั้นไม่สามารถที่จะละสายตาได้ คุณนะคะ คือคนที่เขาเองน่ะคิดเรื่องราวตลอดเวลานะคะว่าจะเป็นอนาคตแบบไหนดีนะคะ จะเดินกันไปทิศทางไหนดีนะ ที่จะทำให้ความรักนะคะ กลายเป็นความเติมเต็ม แล้วก็กลายเป็นความสุขกันในที่สุดนะคะ เพราะว่าพลังงานที่ออกมาเนี่ย มันชัดเจนมากๆว่าเขานั้นในณเวลาเนี้ยค่ะ อยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่าเขาอยากให้เราเป็นเรา เขาอยากให้เราจริงจัง มั่นคง ชัดเจนนะคะ เขาอยากให้เราเป็นอนาคต แล้วก็อยากให้เราเนี่ยกลายเป็นคู่ชีวิตของกันและกัน เพราะว่าบางคนอาจคุยกันมานานแล้ว แต่สถานะไม่ชัดเจน หรือว่าบางคนชัดเจนแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นตกลงปลงใจกันอ่ะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยพลังงานออกมาคือค่อนข้างชัดเจนว่าเขาคิดในเรื่องราวอนาคตกับคุณนะคะ แล้วเขาก็แอบหวังด้วยว่าคุณเองนะคะ จะใจตรงกันกับเขา ไม่รู้แหละว่าคุณจะใจตรงกันกับเขาไหมนะ แต่เขาหวังว่าคุณจะใจตรงกันกับเขานะคะอ่ะมาดูในส่วนของ Oracle สักเล็กน้อยนะคะ มาดูซิว่าความคิดถึงนะคะ เขาจะบอกอะไรผ่านไพ่ Oracle บ้างนะ ใบแรกนะคะ อืม มันเหมือนประมาณว่าอันที่จริงแล้วอะค่ะ ตัวของเขาเองนะ อยู่ในจุดที่รู้สึกว่าอยากจะให้เราสองคนนะคะ ใกล้ชิดกันนะ แม้ว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะดูแบบไม่ค่อยสนใจคุณนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเขาก็คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้เอาไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ เขามั่นใจนะคะ เขามั่นใจว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่ เขามั่นใจว่าเราทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมานะคะ เขามั่นใจว่าเราเป็นอนาคตของกันและกันได้แน่นอน เขาเชื่อแบบนั้นนะคะ เขาเชื่อแบบนั้น ถึงแม้ว่าเราสองคนอาจจะเคยห่างหายกันไปนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะเคยมาเจอกันในจังหวะเวลาที่มันไม่ใช่ก็ได้นะ อาจจะมาเจอกันในจังหวะเวลาที่ไม่โสดก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะนะคะ แต่ตอนนี้นะบีก็มองว่าคุณกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในจังหวะเวลาที่ใช่นะคะ ในจังหวะเวลาที่รู้สึกว่ามันเป็นความต้องการของกันและกันจริงๆ อ่ะ จากความคิดถึงที่เขาบอกคุณมาทั้งหมดนะคะ มันก็ชัดเจนว่าคุณเป็นคนที่สำคัญ คุณเป็นคนที่เขาปรารถนานะคะ คุณเป็นคนที่เขามองแล้วว่าทุกอย่างระหว่างเรานั้นสามารถจะกลายเป็นจริงได้นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะดูเหมือนกับว่า รักอิสระไปบ้าง อ่ะ อาจจะแบบไม่ค่อยสนใจคุณ อาจจะละเลยคุณนะคะ แต่อันที่จริงแล้วคุณเป็นคนที่เขาเอง วางเอาไว้แล้วว่าคืออนาคตของกันและกันค่ะ มาดูวันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบ นะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ราศีธนูนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ เก้า คนที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี เจ็ดสิบเก้า ห้าสิบเก้า แปดสิบสอง แปดสิบเจ็ด สี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็เลข สิบเอ็ด นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่เลขบัตรประชาชนนะคะ หรือว่าวันที่เราไกลออกจากกันก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ